การปฏิสัมพันธ์นะคะก็คือการตอบกลับนะคะ การแสดงความคิดเห็นในช่องของเรานะคะทำที่บ้านของเราเราทำได้ทำที่บ้านเพื่อนอ่าไม่ใช่ทำที่บ้านเราเราได้นะคะ ถ้าทำที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็คือเพื่อนได้นั่นเองนะคะ คือเราจะต้องทำควบคู่ไปพร้อมๆกัน แต่ให้เน้นบ้านเราเป็นหลักก่อนนะคะ เมื่อเราลงคลิป เราดูคลิปของตัวเองจนจบ และคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์คลิปของตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยก่อน เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปหรือโพสต์โพสต์นั้นของเรานะคะ และหลังจากนั้นก็ไปเล่นอย่างอื่น ออกไปทำนู่นทำนี่ และเมื่อมีเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเรา ให้เราคอมเมนต์ตอบกลับไป สองถึงสาม โพสต์ จากนั้นเราก็ไปเล่น <laughs> ไปเล่นที่บ้านเพื่อน หรือเราไปทำอย่างอื่น อาจจะทำคลิปต่อหรือโพสต์รูปต่อ อ่า หรือแต่งรูป อ่า คิดคอนเทนต์ แล้วเราค่อยกลับมายังหน้าฟีดใหม่ แล้วก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์อีกครั้ง การโฟกัสการปฏิสัมพันธ์ เราต้องโฟกัสในการปฏิสัมพันธ์ในช่องในคลิปในโพสต์ในรูปของตัวเองเป็นหลักนะคะ เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นให้กับเราและระบบก็จะมองว่าเราจะเป็นช่องเขียวในช่องแดชบอร์ดที่เขียนคำว่าการมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ ให้เราเน้นตอบกลับนะคะ แต่อย่าถี่เกินไป ถ้าถี่เกินไปมันก็จะกลายเป็นสแปมนะคะทุกคน ดังนั้นต้องระวังจะโดนตีมือนะคะ เมื่อ <laughs> โดนตีมือปุ๊บนะคะ เราก็อาจจะต้องหยุดทำงานชั่วคราวนะคะ ต้องไปลันล้าที่อื่นก่อนสักพัก แล้วก็ค่อยกลับมาใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะแจ้งเตือนทุกคนนะคะ การไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ หลายคนบอกว่าดีแต่ทำไมช่องของเราไม่เติบโต เราต้องสร้างผลงานของตัวเองก่อนด้วยนะคะ ไม่ใช่ตะพึดตะพือไปเยี่ยมแต่บ้านเพื่อน แต่บ้านตัวเองยังไม่มีผลงานนำส่งระบบ อันนี้ก็เอ่อระบบก็จะมองว่าเราเป็นคนเอ่อขี้เกียจนะคะ ระบบ เอ ไอ นะคะ เขาชอบคนขยันหมั่นเพียรนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องทำคลิป เน้นโพสต์ที่มีคุณภาพ เน้นข้อความที่ให้อะไรกับผู้คนนะคะ และที่สำคัญเลย ระบบเนี่ยเขาชอบให้เราเนี่ยออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้แนวคิดให้อะไรใหม่ๆกับคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากโฟกัสช่องตัวเองเป็นหลักนะคะ